พี่นนท์มี skin ปืนบ้างป่ะไม่มีเลยมันมีแต่อันดำๆอ่ะไม่เห็นสวยเลยดูดิ
อยากได้โอ้ยนี่
อันนี้ก็ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะนี่พี่ให้ skin นี่เอาไป
โอ้โห
เนี่ยมีหลายอันเลยเนี่ย
สวยนะเนี่ย
ใช่ skin เยอะแยะเลย
skin เยอะขนาดนี้ไปเติมมาจากไหนเนี่ย
พี่ก็เติมมาจากเว็บ ITEMMANIA ไง
เฮ้ยเป็นยังไงหรอ
ผมเติมVALORANT จากเว็บนี้นะครับ ITEMMANIA มีโปรโมชั่นเติมเกมด้วยนะเพียงแค่ใส่ Riot ID ก็ได้ point ในเกมแล้วผมจะลองเติมดูนะครับตอนนี้ point ในเกมผมมี269นะผมจะเติมผ่านเว็บ ITEMMANIA นะครับ รอแค่แป๊บเดียวเท่านั้น point ในเกมผมก็เพิ่มมา800แล้วเห็นไหมและตอนนี้ก็มีกิจกรรมฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆมากมายเลยและผมมีคูปองมาแจกด้วยแล้วถ้ากรอกคูปองเนี่ยจะได้เพิ่มมา30 ไมเลจเลยนะครับคูปองก็จะอยู่ในคลิปนี้เลยก็อย่าลืมไปใช้บริการ ITEMMANIA กันเยอะๆนะครับทุกคนรายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะ เฮ้ย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย ยังไม่โดนเลยสักนัด เลยน่ามองให้อุ๊ย อยู่ด้านบนตัวหนึ่ง โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดน เงียบจัดอะ ดูดิ
ไม่ได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูไม่ควรตาย โอ้
There they are. 30 seconds left. Last player standing.
ต้องเล่นสองตาไง
มีปืนด้วยเหรอวะ
ฮะหน้ามืดไอ้เหี้ย lucky จัด เหี้ยโคตร lucky เจ็ดอะ
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยเอา spike ไปวางดิ spike วาง
Enemy spotted.
นี่เขาย้ำอยู่แล้ว
ถอยดีไหม
เพราะว่าเราต้องบวกกับว่ะด้านบนตัวหนึ่งพี่ผมว่าแค่นั้น ลงไปดีครับ
อุ้ยไปเอด้วย
Spike down A. Last player standing. 30 seconds left.
โอ้
ไหน
แล้ววัดมิดแม่งเลยอ้าววายคนเดียวด้วย เป็นดูอะ
ไฟ เชียร์เลียจะตาย
แม่งอีกแล้ว
โอ้ยเล่นออฟมาสไนยังไม่ได้ใช้เลย
ว่าฮิวไม่ได้วะ
Revealing area. Reloading. That works.
แฟงให้ก็ได้พี่
อืม
อ้าวมีดเก็บขวบ
เราไปช่วย เดี๋ยวมันอยู่ที่สไนกระบอกนี้แหละ
30 seconds left.
ไอ้เชี่ย
ไม่โดนเลยทำไงดีวะพี่เราต้องบุกแล้ววะเหี้ยบุกไปยิงอะ
เออมันต้องเข้าเอป่ะ
เราต้องบุกไปยิงเว้ย
10 seconds left. Last player standing.
ไอ้เหี้ย ตายอีกแล้ว
Here.
ลืมซื้อเกาะ
Dropping smokes.
ไม่ใช่ตัวหนึ่ง เฮ้ยอะไรจากไหน โอ้
มึงไม่มีสุดว่ะไอ้
One enemy remaining.
เรน่าตายชัวร์ โฮปตายอีกตัวหนึ่ง
Here. Okay, quick break. Spot first. I have the spike.
Get out of my way!
That works.
Enemy spotted A. Reloading.
เฮ้ย
Enemy spotted.
My ult is ready.
เฮ้ย
One enemy remaining.
นี่เจ็ตฝั่งนั้น เฮ้ย ห่วยกูโอ้ เฮ้ยจากไหน
Spike planted.
ชิบหายแล้ว
One enemy remaining. Last player standing.
ไอ้เชี่ยมันอยู่นี่ ถ้าฝั่งกันเราจะชนะ เขามีแชมเบอร์ที่โหดที่สุด โอ้ รับเลยรับเลย
One enemy remaining.
โอ้ย เอาจริงอะ <coughs>
Is A is A.
เจโบ เฮ้ยวันนี้
รอดเว้ยกูหลบทันเว้ย
โอ้ยเฮีย เฮ้ย แผ่นติงแผ่นติง กำลังไปช่วย
Spike planted. One enemy remaining.
นี่ เหี้ยอยู่นั่นเลย มาแล้ว
Teleport's ready.
ปั๊มได้ยัง
เฮ้ย เจน่าเจอโดนบี
แต่งงำอย่างงำเขาปึงปัง ไม่โดนเดียว
Take flight. Next.
จากอะไรนะพี่อิง ไอ้ไชน่า
Revealing area.
อ้าวเฮียเฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าคนเกาหลีไม่มา
เฮ้ยกระสุนจะหมด เอ้าเฮีย
อ้าวเป็นไงพวก
One enemy remaining.
Scanning ahead.
โอ้ไม่ทันไม่
เชื่อแล้ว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 ยิงไม่โดน มีเจอีกตัว
One enemy remaining.
Is ready.
อ๋อเจอยู่นู่น
Spike down A.
นี่ปืน
Here.
เออ
That's a good spot.
นี่ผมยังได้แค่ตาเดียวอะพี่
อ่า
ไม่ตายแต่ว่าต้องไปกินข้าวแล้วก็นอนอีก ตื่นสายวันนี้
ยิงสแกนได้ปะ
ได้พี่
น่ะมันชอบสแกนตรงเนี้ย มาครับดีซีโร่แจ้งเกิดมึงตายแน่ เฮ้ย
อ่า
Spike down A.
เชี่ย
Enemy spotted A. Teleport's gone.
ไอ้
เลน่าดันลึกนะ เจ็ตกูอยู่ครับเจ็ตกูอยู่เอา เจ็ตกูอยู่ครับ
<laughs> ดูเจ็ตนี่เจ็ต สว่าทำไปเล่นตีแน่เลย เฮ้ยปาใส่เพื่อนไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
นี่เจ็ตเป็นไงอะเจ็ตนนท์ผม
Player standing.
นี่เป็นไง
เหี้ยแรงแรงแพทแรงใดไม่ได้งี้ มันมาได้กับใครวะ
ครบจัด
Defender.